นี่ค่ะชีสเค้กหน้าไหม้นะคะที่เราพักในตู้เย็น1คืนนะคะก็สามารถก็เซตตัวได้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตัดนะคะวิธีการตัด เราก็จะมีตัววัดนะคะตัววัดระดับของเค้กนะคะเป็นเค้กสามเหลี่ยมนะคะมันจะมีอยู่2ด้านด้านหนึ่งจะเป็น12ชิ้นมันจะเล็กกว่าแล้วด้านอีกด้านหนึ่งมันจะเป็น10ชิ้น10ชิ้นมันจะใหญ่กว่านะคะแต่ส่วนใหญ่มาตรฐานทั่วไปเขาจะใช้10ชิ้นนะคะแล้วเราก็จะเอาด้านที่เป็น10ชิ้นเนี่ยวางลงไปนะคะเสร็จแล้วเอาตรงกลางวงกลมตรงกลางวางไว้ตรงกลางของชีสเค้กนะคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆกดให้มันเป็นรอยนิดนึงนะคะอย่ากดแรงนะคะไม่งั้นมันจะเละนะคะ เราวัดระดับว่าตรงนี้อยู่ตรงกลางละเราก็กดลงไปนิดหนึ่งให้มันมีรอยเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะได้ตัดง่ายนะคะค่ะกดไปเลยค่ะ นิดหนึ่งแต่อย่ากดแรงนะคะกดให้ มันก็จะเป็นรอยประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้ววิธีการตัดก็คือ เราจะใช้มีดนะคะที่คมๆนะคะมันเป็นมีดสำหรับการตัดเค้กโดยเฉพาะเลยนะคะแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะตัดนะคะ เราจะเอามีดลนไฟก่อนไฟตัวนี้นะคะหรือว่าถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็สามารถลนกับเตาแก๊สได้นะคะเราก็จะลนตรงนี้นะคะ ลนนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้การตัดของเรามันตัดง่ายนะคะให้มีดของเรามีความอุ่นนิดนึงนะคะแต่อย่าร้อนเกินนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตัด มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ นี่ค่ะตรงนี้กับชิ้นนี้มันก็จะได้เท่ากันหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะกดลงไปเลยค่ะ กดลงไปเสร็จแล้วเราก็ดึงมาค่ะ ดึงอย่ายกข้ามยกมีดขึ้นนะคะให้ดึงมาที่ตัวเรา มันก็จะได้แบบนี้นะคะถ้ามีดเราไม่ได้ลนไฟเนี่ย มันเนื้อของชีสเค้กหน้าไหม้จะติดขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เมื่อมันติดมาแบบนี้แล้วเราก็เช็ดค่ะเราจะใช้น้ำอุ่นเช็ดก็ได้หรือว่าใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ต้องลนอีก เราจะลนทุกครั้งที่เราตัด แต่ละชิ้นนะคะเราก็จะต้องลนทุกครั้งค่ะ เราจะตัดเป็นคู่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปเลย เสร็จแล้วก็ลากมาที่ตัวเรา อย่ายกขึ้นนะคะให้ลากเอาค่ะแล้วก็เช็ดมีด เราอย่าให้อะไรติดตรงนี้นะคะ เช็ดมีดให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ลนอีก เพราะว่ามันจะทำให้ มันจะตัดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อเค้กเนื้อชีสเค้ก ก็ไม่ต้องติดมีดเยอะนะคะ เราก็จะตัดไป เป็นคู่เป็นคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลากมา แล้วก็เช็ดมีด มันจะตัดประมาณ 5 คู่นะคะ เพราะว่าเราต้องการ 10 ชิ้น อีก1คู่ค่ะ เราก็จะเช็ดให้สะอาด ลนอีกค่ะ ถ้าใครไม่มีแก๊สตัวนี้ก็สามารถใช้เตาแก๊สที่เราใช้ทำอาหารได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว